สายปัญญาเริ่มเกิดครับ <laughs> ก็ก็ดีนะ <coughs> แต่แต่มันก็ต้องปฏิบัตินะคือฟังธรรมมันก็ได้แค่เข้าใจไงอย่างท่านเข้าใจที่ผมพูดมันก็ได้แค่เข้าใจนะแต่พอฟังธรรมเสร็จก็แบบอืมยังไม่บรรลุธรรมเลย <laughs> แต่รู้สึกว่ามันเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่มันไม่บรรลุไงคือการบรรลุธรรมจะต้องไปปฏิบัติเพิ่มเติม ไปปฏิบัติเพิ่มเติมแล้วมันถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะถ้ามานั่งฟังอย่างเดียวมันก็ได้แค่นี้แหละมันก็ได้แค่เข้าใจนะ ก็แบบที่พูดเนี่ยเป็นกำลังใจให้ท่านไปปฏิบัติเฉยๆนะ ปฏิบัติว่าเออสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเออมันมันสามารถทำได้จริงอย่างเงี้ยผมไม่ได้พูดคำสอนในพระสูตรอะไรสักอย่างไงที่พูดเนี่ยก็ปฏิบัติมาแล้วทั้งนั้น เพราะว่าผมก็เคยเป็นเหมือนพวกท่านไงนั่งดูครูบาอาจารย์แบบโอ้โหครูบาอาจารย์โคตรเก่งเลยวะ <laughs> รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ท่านทำได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยเมื่อก่อนผมก็ก็สงสัยแบบท่านนั่นแหละ ไปถามไปถามไปถามนะแบบ อืมถามจนแบบเออไม่ถามก็ได้นะทำเอง <laughs> พอฝึกเองพันทำได้เองมันก็เข้าใจ อ๋อเป็นแบบนี้เหรอเป็นแบบนี้เหรอเงี้ยผมก็เอามาเล่าต่อไงเอามาเล่าให้พวกท่านต่อว่า ผมก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันผ่านอะไรมาบ้างอย่างเงี้ย ก็เป็นกำลังใจให้พวกท่านทั้งหลายไง ที่จะที่จะได้มีกำลังใจในการปฏิบัติก็ยังที่เราเห็นน่ะ ฆราวาสสอนพระสอนก็ได้สอนแบบพื้นๆอะไรประมาณเนี้ย สอนแบบ อ่ายังไงอะสอนแบบคำสอนพระเจ้าโน่นนั่นนี่อะไรประมาณเนี้ยฟังแล้วแบบ เฮ้อ <laughs> ก็ได้แค่ความปิตินะความปิติความแบบ อ่านตำราเนี่ยซาบซึ้งในพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่ก็ แต่ก็มันมันก็เป็นแค่คำสอนนะนะเป็นแค่คำสอน แต่แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยจะเป็นหลักปฏิบัติล้วนๆไง คือถ้ามันถ้าท่านท่านทำได้อะท่านเข้าถึงอะท่านก็จะทำได้แบบผมนี่แหละ ก็ทำได้เหมือนครูบาอาจารย์คนอื่นนะนะ ก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ ท่านก็แนะนำนะว่าถ้าอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พวกเนี้ยก็มาฟังผมไลฟ์อะนะท่านจะแบบเออมีกำลังใจในการปฏิบัติเพราะว่าครูบาอาจารย์ระดับพระอริยะที่เป็นพระเนี่ยท่านพูดแบบผมไม่ได้ไง ก็คือท่านมอบหน้าที่ให้ผมมานะ <laughs> ให้มาพูดเรื่องอจินไตยพวกเนี้ย เปิดเผยให้คนทั่วไปได้รับรู้นะ ก็ถ้าใครปฏิบัติถึงก็จะทำได้เหมือนผมอย่างแน่นอนนะ ก็ไม่ต้องไปสนใจพวกที่ด่าผมว่าผมมโนนะ ก็ครูบาอาจารย์รับประกันแน่นอนนะว่า ทำแบบผมได้นะเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านก็ทำได้ไงท่านก็เลยไม่คัดค้านผม ประมาณนี้แหละ <laughs> ห้าสิบหกนาทีแล้วเหรอ ขอบคุณที่เมตตาในการตอบขอให้สำเร็จ ตามความตั้งใจ และให้มีจำนวนชาติตามที่ปรารถนาครับ <laughs> ไม่ได้ปรารถนาเลย <laughs> ก็คือเราเคยอธิษฐานมาไว้หลายภพหลายชาตินะครับ ก็คือถ้าคนที่ยังไม่ถึงหนึ่งอสงไขยอ่ะ ก็สามารถ เปลี่ยนเป็นสาวกภูมิได้อยู่ไงสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้อยู่ไงแต่ผมมันไม่ได้ไงมันเลยแล้วไงมันเกินละ มันเกินหนึ่งอสงไขยไปไกลละมันจะมาเปลี่ยนแปลงว่าแบบไม่เอาแล้วเนี่ยไม่ได้ <laughs> ก็เลยทำใจนะทำใจแบบเออไปเดินสายนี้ก็เดินสายเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้หวัง <laughs> อยากจะเปลี่ยนเป็นสาวกภูมิมากเลยตอนเนี้ยแต่มันไม่ได้นะเพราะว่าข้างในใจลึกๆเนี่ยมันทิ้งไม่ได้นะ มันมันทิ้งให้ตัวเองไปนิพพานไม่ได้นะ ก็เลยต้องยอมรับสภาพแล้วก็ เนี่ย <laughs> มาบำเพ็ญเพียรเนี่ยมาสอนท่าน ท่านทั้งหลายหลายภพหลายชาติเนี่ยก็จะถึงวันนั้นก็อีกนานนะอีกนาน ห้าสิบเจ็ดนาทีละ